ไปนี่สิได้ไปอันนั้นเด้นี่นี่เลย
หืม
สิได้ไปเช่าบ้าน ให้อันอันนี้ใหม่
เศร้าให้ไผ
ป้าแจ๋วป้าแจ๋วจะไปอยู่กรุงเทพ
เฮ้ย
ประมาณเดือนหนึ่ง
สิพาลิตาไปเที่ยวกรุงเทพ
โอ
ประมาณเดือนหนึ่ง
้
พอดีต้อมสิบ่ได้เที่ยวไกลแล้วบัดนี้
พอเดือนบ่ล่ะโตเกียวสิมาฉีดวัคซีนวันที่สามสิบ
เอ้ากลับมากับมาฉีดฉีดอยู่ไสก็ได้ตัววัคซีน
แม่นบ่
มีใบมีใบสิ
บ่แม่นบ่จำเป็นต้องไปฉีดอยู่อันนั้นเด้
พระเจ้าสิไปอยู่กับไผ
อัน
วัคซีนน่ะ
ไปก็แม่แอ๋ว
มันจะมีใบ
อันให้ลูกเขียนไปส่ง
โอ้เป็นเด็กเทพ
เพิ่นสิไปอยู่กรุงเทพเพิ่นสิตัวนั้นแม่
เออนี่ตนอันแม่ของคิดฮอดลูกอะนะตนแพรวพราว
โอ้เจนจะขึ้นเวทีแล้ว เย้
นี่เราจะไปขึ้นเวทีเหรอคะ
ปิดเทอมแล้วไปขึ้นเวทีกับแม่นะลูกนะ
ปิดเทอมเดี๋ยวป้าพาไปอยู่กรุงเทพนะคะ
ให้กำลังใจแม่นะ เอาเอายีบอันยาให้แน่
มีลูกค้า VIP ของคุณแม่นะคะวันนี้
อย่าตีงคิงนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่สวยนะคะลูก
เพิ่นสิไปเป็นเด็กเทพ
อาติง อาติงคิง
ตลาดบ้านฟ้าก็สิได้ขายดีเนาะป้าแจ๋วก็สิซื้อ
จ้า
เพิ่นแฮงมากอันแนวกินตลาดบ้านฟ้าอยู่
อย่างแรกก็อันตำนั่นก็ตำปลาทูมาค่ะตำปลาทูแต่ว่าเฮาอั่นบ่เฮาบ่กินผักได้บัดสิซื้อแต่ตำอันตำปลาทู
เจ้าฮ้อนมื้อทุกข่อยไปนั่งกินก็แซ่บอยู่ร้านเบียร์
เอาบ่
อืม
โอ
อยู่บ้าน้ฟ้า
สิได้ไปกินซะ
แซ่บอยู่
แต่คนนี้อะไรเนี่ย
เครียดมากอืมเราเราสิเที่ยวไปทุกอันอันสองอันอันอาทิตย์ละสองเทื่อได้เท่านั้น
โอ้ยคันอาทิตย์ละสองเดือนมันน่ะคือบ่อยู่กรุงเทพโลด
พลังงาน
งานเนี่ย
เดือนละสองเทื่อยังว่าอาทิตย์ละสองเทื่อ
เอออาทิตย์ละสองเทื่อนะ
เฮ็ดงานน่ะเด้จ้าลูก
โอ้ลิตาจะเป็นสาวกรุงเทพเหรอคะ
ค่ะจะโดน
บ่ซ้ำกันอีกแล้วมัดผมอยู่บ่ซ้ำกันจักเทื่อเดะ
โตเกียวแห้งหูจักความแม่เลย โตเกียวหูจักความค่ะหูหูนอนแล้วแล้วก็แล้ว
ทำมันโห
ยิ้มโลดตื่นขึ้นมาฟ้อนนิดหน่อยนิดหน่อยโลด
อันไปเที่ยวนี่เลย
แม่บ่ทันได้มื่นตาอยู่ลูกนอนฟ้อนอยู่
อันเฮาอันไปซองบังคามานะหมองไปเที่ยวอยู่ลาวน่ะซองมึงอันนี่ล่ะจังซี่ล่ะฟังสิแม่แม่เพิ่นยังอันอ้าปากก็อยู่ลูกฟ้อนล่ะ
เตยถาเตยถา
บ่มีให้ตื่นขึ้นบ่มีให้
อยู่นำลูกสามมื้อมื้อสุดท้ายเมื่อวานนี่สลบ นอนตื่นขึ้นมาบ่ายโมงลูกกันเฝ้าแม่นอน ที่แรกว่าอั่น
เป็นแบบนั้น
แม่แอ๋วมาอั่นเอาโตเกียวให้จักคราวแหน่ว่าซั่นอั่นบ่ได้นอนน่ะนะงีบจักคราวบาดนี้
จะเข้าบ่ายสองบ่ายโมงติ
ตื่นขึ้นมาบ่ายโมงตื่นเบิดบาดนี้รถทุกคันไปเบิดละเดินทางเบิดละแพรวพราวเราก็ตื่นสลบสไลเลยบ่ได้นอนมันสะสมมาตั้งแต่พู้นน่ะตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดราวบ่ได้นอนเลย เยอะสวยจังเลย
สวยแล้วค่ะ
สวยหรือยังคะทาแป้งหน่อยค่
โอ้โห
หนูจะกลับบ้านเหรอคะวันนี้
ะ
ไปหาน้องเกียวค่ะพี่ตาจะไปหาน้องเกียวคิดถึงน้อง
ไอ้ร่างน้องคนอยู่แล้วตื่นขึ้นก็แนมหาเอื่อยเด้มันคืออยู่นำกันเนาะตื่นขึ้นก็แนมหาเอื่อยเลย
คันว่าอันด้านพี่นาริตาเนี่ยเพิ่นสิหวกหารถบ้านนี่เห็นบ่พี่นาริตาเพิ่นสิหา
เออ หมดจักฮอดพี่นาริตาบ่
อืมรู้จักหอดเอื่อย
นายตายคิดถึงน้องไหมคะ
คิดถึงค่ะ
ว่าน่ะ
นาฬิตาพวกเจ้ามีแต่ตัวสุดเดียวอะสุดเดียวอร้อยคลิปแล้วเอาแซ่บเลยอะ
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึงตึงตึง
อยากมาทำได้บ้านแต่บ้านเราอยากมา
อีหยังเนี่ยแนวนางแมวหยังเนี่ย
หืม
นาริตะจัง
แมวอีหยังเนี่ย
แนวห้องดักโอ้
ใครทำผมไหมคะ อะไรนะคะ
คือผมสวยแต่เจ้านะหืม
สิพาป้าแจ๋วไปเที่ยวกระบี่อยู่
อืม
ไปเจอรถ
แล้วคือสีออนซ่อนค่ะแล้วคือสีสวยค่ะสวยค่ะ
ไปน้ำกันเด้อ
ไปภาคใต้
ไปเนาะ
ขี่เครื่องขี่เครื่องอย่างเดียว
ไปเนาะเฮาเนาะ
ขี่เครื่องอย่างเดียว
ขี่เครื่องอย่างเดียวแต่ว่าขี่เรือได้ข้ามไปน่ะข้ามกับไปก่อนน่ะป้าแจ๋วนี่เหลืองอยู่ดอก
อย่า อย่าว่าไปเที่ยวเล่าวนะ ไปแบบโจกตาเนี่ยไปพัตตาพิตนนะ
แบบว่าหูยังบอก
กูไปหาโบกรถขึ้นเอาอีห่ามึงบ่เห็นกูบ่ในไลฟ์สดกูไปโบกรถ
บอเห็นบอกไปโบกรถบอก
มาพี่เอ้ยความบักร้ายวันนี้ไอ้เนี่ยไปขึ้นรถกระเจ้าวันนี้
ต้องเอารถไปเฮ็ด
รถโดยสารรถอย่างมัน
ข่อยเสียรถข่อยไปเฮ็ดไว้อยู่เที่ยตู้เจ้าจะไปอีกย่อข้ามไปได้รถ
รถขอบคุณ
รถรถเดี๋ยวเพิ่นงวดนะ
รถเข้าเจ้า
เพราะว่ามาเสียตีข่อยมันเบิดแล้วนะก็สิไปเฮ็ดอันพาสปอร์ตรถไว้อยู่
รถผู้ใดกะยาเราจะข้ามไปอันที่แรกอันตำรวจอันต่อหม้อเพิ่นโบกให้บัตรกลับโบกเอาเอง
เดี๋ยวจังสิว่าจะตีขั้นดำไปเฮ็ดไว้เที่ยย่ามไปจังไปง่าย
บ่อยากเฮ็ดเฮ็ดข้าว
เพราะวันเบิดงวดแล้วมา
มันก็นั่น
เดียวเด้
จะตี
อยู่เบิดงวดเบิดทุกอันอยู่แต่ว่าของบ่ได้ไปเฮ็ด
เฮ็ดหยัง
นั่นละเสียไปเฮ็ดไว้จักขั้นนะ
มันเฮ็ดจักมื้อแม่เฮ็ดไว้ทั้งหมด
แป๊บเดียว
หรือมื้อเดียวบ่
โอ้เฮ็ดข้าวเดียวบ่พอ
อืม
เฮ็ดแค่หนังสือเนี่ยแม่นบ่
ชั่วโมงซ้ำ
อืม
บ่พอชั่วโมงซ้ำเฮ็ดตอนนั้นน่ะ
พาสปอร์ตรถ
แป๊บเดียวเฮ็ดอยู่มุกอะเฮ็ดอยู่
ไปนี่สิได้ไปอันนั้นเด้นี่นี่เลย
หืม
สิได้ไปเช่าบ้านให้อันอันนี้ไหม
เศร้าให้ไผ
ป้าแจ๋วป้าแจ๋วจะไปอยู่กรุงเทพ
เฮ้ย
ประมาณเดือนหนึ่ง
สิพาลิตาไปเที่ยวกรุงเทพ
โอ
ประมาณเดือนหนึ่ง
้
ก็ดีต้อมสิบ่ได้เที่ยวไกลแล้ว
พอเดือนบ่ล่ะโตเกียวสิมาฉีดวัคซีนที่สามสิบ
เอ้ากลับมากับมาสิสิอยู่ไสก็ได้ตัววัคซีน
อืม
มีใบแต่มีใบคือ
บ่แม่นบ่จำเป็นต้องไปฉีดอยู่อันนั้นเด้
ป้าแจ๋วสิไปอยู่กับไผ
อัน
วัคซีนน่ะ
ไปก็แม่แอ๋ว
มันต้องมีใบ
อันให้ลูกเขียนไปส่ง
โอ้เป็นเด็กเทพ
เพิ่นสิไปอยู่กรุงเทพเพิ่นสิตัวนั้นแม่
เออนี่ตนอันแม่เขาคิดฮอดลูกอะนะตนแพรวพราว
โอ้เจนจะขึ้นเวทีแล้ว เย้
นี่เราจะไปขึ้นเวทีเหรอคะ
ปิดเทอมแล้วไปขึ้นเวทีกับแม่นะลูกนะ
ปิดเทอมเดี๋ยวป้าพาไปอยู่กรุงเทพนะคะ
ให้กำลังใจแม่นะ เอาเอายีปัญญาให้ไหม
มีลูกค้า VIP ของคุณแม่นะคะวันนี้
อย่าตีงคิงนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่สวยนะคะลูก
เพิ่นสิไปเป็นเด็กเทพ
อาติง อาติงคิง
ตลาดบ้านฟ้าก็สิได้ขายดีเนาะป้าแจ๋วก็สิซื้อ
จ้า
เพิ่นแฮงมากอันแนวกินตลาดบ้านฟ้า
อย่างแรกก็อันตำนั่นบ่ตำปลาทูมักค่ะตำปลาทูแต่ว่าเราอั่นบ่เราบ่กินผักเด้อบัดนี้ซื้อแต่ตำอันตำปลาทู
เจ้าฮ้อนมื้อทุกข่อยไปนั่งกินก็แซ่บอยู่ร้านเบียร์
เอาบ่
อืม
โอ
อยู่บ้าน้ฟ้า
สิได้ไปกินซะ
แซ่บอยู่
แต่คนนี้เหรอเนี่ย
เขียนว่าอืมเราเราสิเที่ยวไปทุกอันอันสองอันอันอาทิตย์ละสองเทื่อเด้อนะ
โอ้ยคันอาทิตย์ละสองเดือนมันน่ะคือบ่อยู่กรุงเทพโลด
งานนะ
งานเนี่ย
เดือนละสองเทื่อยังว่าอาทิตย์ละสองเทื่อ
เอออาทิตย์ละสองเทื่อนะ
เฮ็ดงานน่ะแหมจ้าเด้อ
โอ้ลิตาจะเป็นสาวกรุงเทพเหรอคะ
ค่ะจะดูตัวเสียงแฮงรู้จักความแฮงเลย
บ่ซ้ำกันอีกแล้วมัดผมให้ลูกบ่ซ้ำกันจักเทื่อเดะ
รู้จักความคักรู้รู้นอนแล้วแล้วก็แล้ว
ทำมันโห
ยิ้มโลดตื่นขึ้นมาฟ้อนนิดหน่อยนิดหน่อยโลด
อืม อันไปเที่ยวนี่เลย
แม่บ่ทันได้มื่นตาอยู่ลูกนอนฟ้อนอยู่
อันเฮาอันไปซองบังคามานะหม้องไปเที่ยวอยู่ลาวน่ะซองเบิ่งอันนี่ล่ะจั่งซี้ล่ะฟังสิแม่แม่เพิ่นยังอันอ้าปากว้อๆอยู่ลูกฟ้อนล่ะ
เตยถาเตยถา
บ่มีให้ตื่นขึ้นบ่มีให้
อยู่นำลูกสามมื้อมื้อสุดท้ายมื้อวานนี่สลบ นอนตื่นขึ้นมาบ่ายโมง ลูกกันเฝ้าแม่นอน ที่แรกว่าอั่น
เข้าใจ เป็นแบบนั้น
แม่แอ๋วมาอั่นเอาโตเกียวให้จักคาวแหน่ว่าซั้นอั่นบ่ได้นอนน่ะนะงีบจักคาวบาดนี้
จะเข้าบ่ายสองบ่ายโมงติ
ตื่นขึ้นมาบ่ายโมงตื่นเบิดบาดนี้ รถทุกคันไปเบิดแล้วเดินทางเบิดแล้วแพรวพราวเราก็ตื่น สลบไสลเลยบ่ได้นอนมันสะสมมาตั้งแต่พู้นน่ะตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดราวบ่ได้นอนเลย เย้ยสวยจังเลย
สวยแล้วค่ะ
สวยหรือยังคะทาแป้งหน่อยค่
โอ้โห
หนูจะกลับบ้านเหรอคะวันนี้
ะ
ไปหาน้องเกียวค่ะพี่ตาจะไปหาน้องเกียวคิดถึงน้อง
ไอ้ร้านน้องคนนี้แล้วตื่นขึ้นก็แนมหาเอื้อยเด้มันเคยอยู่นำกันเนาะตื่นขึ้นก็แนมหาเอื้อยโลด
คันว่าอั่นด้านพี่นาริตาน่ะเพิ่นสิหวกหารถมาเห็นบ่พี่นาริตาเพิ่นสิหา
เออ หัวจักฮอดดีนะลิตาบ่
อืมรู้จักฮอดเอื้อย
นายตายคิดถึงน้องไหมคะ
คิดถึงค่ะ
มาน่ะ
นาฬิตาพวกเจ้ามีแต่ตัวสุดเดียวอะสุดเดียวออกร้อยคลิปแล้วเอาแซ่บเลยอะ
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ อเด้อนางเด้อตึงตึงตึง
อยากเมื่อกันได้บ้านไปบ้านเด้ออยากเมื่อ
อีหยังแนวอันแนวนางแมวหยังเนี่ย
หืม
นาริตะจัง
แนวลงดาบโอ้
ใครทำผมไหมคะ อะไรนะคะ
คือผมสวยแต่เจ้านะหือ
สิพาป้าแจ๋วไปเที่ยวกระบี่อยู่
อืม
ไปเจออีกรอบ
แล้วคือสิออนซอนคักแล้วคือสิสวยคักสวยคักอยู่
ไปนำกันเด้อ
ไปภาคใต้
ไปเนาะ
ขี่เครื่องขี่เครื่องอย่างเดียว
ไปเนาะเฮาเนาะ
ขี่เครื่องอย่างเดียว
ขี่เครื่องอย่างเดียวแต่ว่าขี่เรือได้ข้ามไปน่ะข้ามกับไปเกาะน่ะป้าแจ๋วนี่เหลืองอยู่ดอก
อย่า อย่าว่าไปเที่ยวลาวนะ ไปแบบโชคตาเนี่ยไปก็ต้องที่ตนนะ
แบบว่าหูยังบ่
กูไปหาโบกรถขึ้นเอาอีห่ามึงบ่เห็นกูบ่ในไลฟ์สดกูไปโบกรถ
บ่เห็นว่าไปโบกรถบ่
มาที่อยู่กวางบักร้ายบาดนี้อายอยากไปขึ้นรถเขาเจ้าบาดนี้
ต้องเอารถไปเฮ็ด
รถโดยสารรถอย่างมัน
ข่อยสิเอารถข่อยไปเฮ็ดไว้อยู่เที่ยตุเจ้าจะไปอีกเจ้าข้ามไปได้รถ
รถว่าแต่คนหวดนะ
รถเข้าเจ้า
เพราะว่าเรามาเสียตีข่อยมันเบิดแล้วนะก็สิไปเฮ็ดอันพาสปอร์ตรถไว้อยู่
รถผู้ใดกะยาเราจะข้ามไปอันที่แรกอันตำรวจอันต่อหม้อเพิ่นเพิ่นโบกให้บัตรกลับโบกเอาเอง
เดี๋ยวจั่งสิเอามาเจตีคันดำไปเฮ็ดไว้เทื่อยามไปจั่งไปง่าย
บ่แม่นเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดข้าวเดียว
เพราะว่ามันเบิดงวดแล้วมา
ของข่อยก็อัน
บ่ได้เฮ็
เจตี
นี้อยู่เบิดงวดเบิดซุอันอยู่แต่ว่าของบ่ได้ไปเฮ็ด
ดแม่นอยู่
นั่นล่ะสิเอาไปเฮ็ดไว้จักคันนั่นล่ะ
มันเฮ็ดจักมื้อแหมเฮ็ดไว้จักมื้อ
แป๊บเดียว
หรือมื้อเดียวบ่
โอ้เฮ็ดข้าวเดียวบ่พอชั่วโมง
อืม
เฮ็ดแค่หนังสือเนี่ยแม่นบ่
ซ้ำ บ่บ่พอชั่วโมงซ้ำเฮ็ดตอนนั้นน่ะ
อืม
พาสปอร์ตรถ
แป๊บเดียวเฮ็ดอยู่มุกอะเฮ็ดอยู่.